สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ วันนี้นำสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับ ยาคูมาฝากแล้วกันนะคะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ มีใครสงสัยไหม ทำไมเข้าห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านสะดวกซื้อนะคะ ทำไม ถึงไม่มียาคูแต่มีนมชนิดอื่นๆนะคะวางขายอยู่ตามร้านสะดวกซื้อนะคะ ทำไมยาคูใช้ระบบขายแบบสาวยาคูเท่านั้นไม่ยอมเข้าร้านสะดวกซื้อหรือร้านค้าอื่นๆเลย แต่ก่อนมีนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นนะคะ หรือยังไง มีใครเห็นไหมนะคะ ยาคู เรียกว่าเป็นเครื่องดื่มที่อยู่กับคู่คนไทยนะคะ มานานเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นนมเปรี้ยวที่อร่อย แล้วก็ถูกใจใครหลายๆคนด้วยนะคะ แต่ว่า แรกๆนะรสเข้มข้นนะคะ แต่ว่ามีใครสังเกตไหมว่าช่วงนี้รสชาติเขาจะเป็นอ่อนๆนะ เป็นจืดๆยังไงไม่รู้เหมือนกันนะคะ หรือยังไง หรือเรากินแล้วนะคะ มีความรู้สึกเป็นคนเดียวนะ แต่นอกเหนือจากความอร่อยแล้วยาคูค่ะ กลับเป็นเครื่องดื่มที่ค่อนข้างหาซื้อได้ยากนะคะ ไม่มีขายตามร้านสะดวกซื้อ อ่า หรือว่าร้าน สะดวกซื้อ อื่นๆ หรือว่าร้านค้าห้างสรรพสินค้าอื่นๆด้วยนะคะ ก็มีอยู่นะ ห้างร้านอื่นๆก็มีอยู่ห้างใหญ่ๆประมาณนั้นนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือร้านสะดวกซื้อนะคะ เขาไม่ค่อย เขาไม่ได้ลงหรือเปล่า แต่ก่อนเขาลงนะ ร้านชงร้านชำก็มีอยู่นะนะคะ หรือว่าจะหาน้อย หรือว่า มี อ่า นมชนิดอื่นๆอยู่ ไม่รู้สิ เราก็ไม่ได้ไป มีแต่สาวยาคูมาส่งให้นะ <laughs> มีแต่สาวยาคูนะมาส่งให้นะคะ สัปดาห์ละโหล สัปดาห์ละโหล อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทำไมยาคูถึงไม่มีขายในเซเว่นหรือห้างสรรพสินค้า ทั้งๆที่อร่อยจนคนอยากหาซื้อกินแบบบ่อยๆนะคะ แต่หาซื้อค่อนข้างที่จะลำบากเลยทีเดียวนะคะ ทำไมยาคูถึงไม่มีขายในเซเว่นหรือห้างสรรพสินค้า ทั้งที่มีความนิยมนะคะ สาเหตุที่ยาคูนะทุกคนไม่ได้มีวางจำหน่ายตามร้านเซเว่นหรือร้านสะดวกซื้อนะคะ ตลอดจนถึงห้างสรรพสินค้านะคะ ก็เพราะ บริษัทอยากให้สาวยาคูเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ เป็นการรักษานโยบายในการเลี้ยงชีพพนักงานนะคะ ให้สาวยาคูนะคะ ไม่ให้สาวยาคูต้องตกงานนะคะ รวมไปถึงสาวยาคูก็ยังเป็น ภาพลักษณ์และก็จุดขายของยาคูนะคะ มาตั้งแต่ แรกเริ่มเดิมทีด้วยนะคะ อีกทั้งจำนวนการผลิตต่อวันยังไม่พอให้สาวยาคูขายเลยจำกัดเฉพาะการขายกับสาวยาคูไม่ได้จัดจำหน่ายตามร้านสะดวกซื้อ ส่วนสวัสดิการสาวยาคูลท์นะคะ ก็จะมีในเรื่องของประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุนะคะทั้งของตัวเองแล้วก็บุตรด้วยนะคะทุนการศึกษา บุตรระดับการศึกษานะรายได้ของสาวยาคูลท์นะจากการมีใครทราบบ้างเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบนะคะแต่เห็นนะคะสาวยาคูลท์บ่นๆอยู่เหมือนกันนะคะกับเรื่องของยอดโน่นนั่นนี่ต่างๆนานานั่นแหละนะคะยังไงก็นะคะอีกหนึ่งสาระดีๆนะคะนำมาฝากให้ท่านได้สดับรับฟังนะคะรายได้ของสาวยาคูลท์จาก คอมมิชชั่นต่อขวดนะคะขึ้นอยู่กับยอดขายของแต่ละ ต่อจำนวนลูกค้าต่อพื้นที่ด้วยนะคะรวมทั้งขึ้นอยู่กับอัธยาศัยและการจัดการของแต่ละคนด้วยนะคะส่วนโบนัสที่มีอยู่หกเดือนนะเป็นการคำนวณจากส่วนลดเปอร์เซ็นต์ยอดขายที่ทบกันมานะคะแล้วจ่ายทุกๆหกเดือนนะคะให้แก่สาวยาคูลท์นั่นเองนะคะกับสาระดีๆนะคะนำมา ฝากนะคะนำมา เล่าให้ หลายๆท่านได้ฟังนะคะนี่ยาคูลท์นะคะในเรื่องของยาคูลท์ อันนี้ไม่มีขวดยาคูลท์นะมีแต่พวงกุญแจยาคูลท์นะคะเชื่อแน่ว่าเนี่ยซื้อเป็นโหลเนี่ยนะคุณจะได้แน่ๆเลยนะคะไปตลาดเห็นค่ะสาวยาคูลท์ยืนขายอยู่นะคะแต่ว่าร้านสะดวกซื้อไม่มีนะห้างสรรพสินค้ามีค่ะ ร้านของชำมีค่ะร้านของชำก็มีนะคะแต่ที่แน่ๆก็คือ ร้านสะดวกซื้อไม่มีใช่ไหมไม่รู้สิ เราก็ไม่ค่อยได้เข้าร้านสะดวกซื้อเท่าไหร่นะคะกับปัญหาเล็กๆน้อยๆไหมนะกับเรื่องราวแล้วก็สาระนะคะหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะในเรื่องของยาคูลท์นะคะ กับ ระบบขายแบบยาคูลท์เนี่ยค่ะสรรพคุณเขามีไหมอ่ะ กินเวลาปวดท้องก็กินได้นะคะยาคูลท์ กินไปสักสองสามเนี่ยยาคูลท์เนี่ยแบกรับต้นทุนไม่ไหวขอขึ้นสองบาทก็ขวดละเจ็ดบาทแล้วแหละนะคะจากห้าบาทเนี่ยนะจากเท่าไหร่นะจากห้าบาทก็เป็นขวดละเจ็ดบาทเนี่ย มีได้หลายคนแบบเออเออดื่มแบบใช้หลอดไหมเออดื่มแบบไม่ใช้หลอดนะคะจริงๆแล้วเราดื่มแบบไม่ใช้หลอดมากกว่านะคะ นี่คือเรื่องของ อ่าสาระดีๆนะคะเรื่องของยาคูลท์ที่หลายๆคนไม่รู้นะคะหรือว่ารู้แล้วนะคะฝากไว้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ